สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางทั่วประเทศที่เคารพค่ะ ดิฉัน arporn wichasin ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท Yes I Can Corporation จำกัด วันนี้ได้มารักษาหน้ายางตายนึ่งให้กับสวนคุณพี่แนะนำตัวกับเกษตรกรทั่วประเทศด้วยค่ะ
อ่าผม ครับผมอนุชาติทิเดชนะครับ อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่นะฮะหมู่สิบหกบ้านหนองแต้ตำบลนาคำอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ
หรือว่าพี่ปุ้มนะคะ
ครับชื่อเล่นชื่อปุ้มนะครับ
พี่ปุ้มอ่าที่ชาติคนเก่งมีสวนยางสักกี่ไร่คะพี่ปุ้มคะ
ก็ประมาณสามร้อยไร่ครับ
โอ้โหสามร้อยไร่เบาๆนะคะอ่าพี่ปุ้มเริ่มมีปัญหาหน้ายางตายรบกวนมานานหรือยังคะ
ก็มีมาเรื่อยๆแต่ละปีก็เพิ่มจำนวนขึ้นจากจากสิบต้นยี่สิบต้นต่อต่อแปลงก็เป็นยี่สิบสามสิบต้น
ค่ะ
เฉลี่ยประมาณเนี้ยฮะ
ที่ผ่านมาพี่ปุ้มใช้อ่าอาหารพืชแบบไหนคะปุ๋ยเคมี
ทั้งปุ๋ยเคมีทั้งจากมูลพวกสัตว์พวกขี้วัวขี้ไก่อย่างนี้ครับ
ค่ะ
คลุกเคล้ากันไปนะฮะ
ค่ะแต่ปัญหาหน้ายางตายก็ยังเพิ่มขึ้นทุกปี
แต่ปัญ ฮะใช่ใช่
จากที่ห้าต้นเป็นสิบต้นยี่สิบต้นสามสิบต้นนะคะแล้วก็คงจะลามเรื่อยๆนะคะวันนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของอ่าปุ๋ย วาย ไอ ซี Nano Capsule Nano Nano Plus แล้วก็ Super สาม เอส สปริงสปีดสปาร์คที่แก้ปัญหาหน้ายางตายนึ่งนะคะค่ะ